สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Personate และ The Witcher 3 Hearts of Stone อันนี้จะเป็น part สุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็ใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้กุหลาบที่โอเกียรบอกให้เราไปเอามาแล้ว ใน part นี้เราจะกลับไปยังกระท่อมเพื่อถามหาโอเกียรกันนะครับ พอมาถึงเนี่ยแทนที่จะเจอแค่ลูกน้องโอเกียรเนี่ยกลายเป็นว่าโอดิมมารอเราอยู่ด้วยนะ ก่อนที่เราจะเดินไปถึงโต๊ะเนี่ยมีตาแก่มาขัดชวนเราก๊งเหล้าเนี่ยแล้วพอเราปฏิเสธก็ไม่ยอมถอยครับโอดิมรำคาญก็เลยหยุดเวลาไว้เลย เหลือแค่เรากับเขาที่ขยับได้ เป็นอีกครั้งที่เขาโชว์พลังเหนือธรรมชาติให้เราเห็นเนาะ เข้าเรื่องกันเลยครับ คือตามสัญญาเนี่ยที่เราคุยกับโอดินไว้อะแค่สำเร็จพร3ประการของโอเกียเนี่ยเราน่าจะเสร็จภารกิจแล้ว แต่ว่าโอดิมเนี่ยบอกว่ายังไม่ใช่นะ คือเราเคยพูดแล้วว่าต้องมาเจอกันอีกที3คนเพื่อฉลองกัน ซึ่งนั่นก็คืองานสุดท้ายที่แท้จริงนะ ให้เราบอกโอเกียรว่าให้ไปเจอกันที่ Temple of Rivani แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยโอดิมถึงจะเอาตราบนหน้าเราออกให้นะ ครับ
You should know that every contract contains a catch or two.
เราก็บอกลูกน้องโอเกียรให้เรียบร้อยเนาะก่อนออกไป เขาจะบอกว่าชานิเนี่ยมาถามหาเราอยู่ด้วยนะครับ ครั้งล่าสุดที่เราคุยกับชานิเนี่ยถ้ายังจำกันได้คือเราฝากเธอไปหาเรื่องของโอเกียรมาเพิ่ม
Far.
ซึ่งเธอก็ไปเจอมาว่ามีอาจารย์เชคสล็อกเนี่ยที่สอนอยู่ภายใน
An assistant to Professor Caramphane Shakespeare
วิทยาลัยออกเซนเฟิร์ด
claims Olgierd von Everec met
โอเกียรเคยไปขอให้เขาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างนะครับ แล้วเราลองไปคุยกับเขากันดีกว่า
asked the professor to do some research.
ตัดมาตอนคุยกับอาจารย์เลยแล้วกันนะฮะ ปีนมาถึงบนหลังคาบ้านเนี่ยจะมีประตูเล็กๆอยู่เนาะ เราก็ใช้อาดพังเข้าไปเลย ไอ้ขื่อบ้านเนี่ยร้าวเลยนะครับ ก็ท่าทางจะเก่าอยู่เหมือนกัน ลงไปชั้นล่างสุดเนี่ยเราจะเจออาจารย์แกยืนอยู่ในวงเวทนะ แกเข้าใจผิดว่าเราเป็นผู้ช่วยเอาอาหารมาให้อะไรเงี้ย เพราะว่าแกตาบอดนะครับ แนะนำตัวอะไรเสร็จสับเราก็ถามเข้าเรื่องกันเลย แกบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยโอเกียรโผล่มาหน้าบ้านพร้อมถุงเงินถุงใหญ่ครับ จ้างให้แกช่วยเนี่ยสืบว่าโอดิมเป็นใครกันแน่ แล้วจะจัดการโอดิมได้ยังไง แน่นอนว่าอาจารย์แกตกลงนะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถนัดอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยถังแตกพอดี
I pored over countless tomes,
แกพบว่ามีบันทึกมากมายนะ ตั้งแต่หลายพันปีก่อนเลยนะ ในหลากหลายวัฒนธรรมหลายชื่อด้วย แต่ว่าเป็นปีศาจมาเกิดเหมือนกันหมด ในดินแดนนี้ผู้คนเรียกมันว่ากอนเทอร์โอดิมนะครับ บางทีก็ Master Mirror หรือว่า Man of Glass โอดิมเนี่ยชอบใช้สัญญาเป็นอาวุธนะครับ ข้อตกลงที่มันดูไม่อันตรายในตอนแรก แต่ว่าไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้คนที่เกี่ยวข้องต้องเป็นบ้าไปเลย
parties to madness.
เป็นปีศาจที่มีหลายรูปลักษณ์ด้วย ที่แกต้องอยู่ในวงเวทเนี่ยก็เพราะว่ารู้เรื่องมากเกินไปนะครับ โอดิมเนี่ยเคยมาขู่ด้วยว่าถ้าอาจารย์แกออกจากวงเวทเนี่ยแกจะต้องตาย ทีนี้มาต่อเรื่องโอเกียรครับ อย่างที่รู้กันว่าตระกูลวอนเอเวอเรกเนี่ยร่ำรวยแล้วก็มีอิทธิพลมากในพื้นที่มาก่อนใช่ไหม แต่ว่าโชคลาภมันหายไปเฉยเลยฮะ โอเกียรเนี่ยถูกไล่ออกจากตระกูล ทำให้เขาไม่เหลือทรัพย์สินอะไรสักอย่างครับ
Impoverished.
บ้านของไอริสเนี่ยมีอิทธิพลพอตัวเหมือนกัน ครอบครัวเธอก็เลยไม่ตกลงที่จะให้ไอริสแต่งกับใครก็ไม่รู้นะครับ ตัวโอเกียรเนี่ยอยากหนีไปให้ไกลนะ แต่ว่าไอริสเนี่ยปฏิเสธที่จะตัดสัมพันธ์กับครอบครัวของเธอ
To cut her family ties.
Quite the predicament.
แล้ววันหนึ่งก็มีแม่มดพเนจรบอกหนทางแก้ปัญหาให้
Indeed. They looked and yet died when a wandering witch mentioned
ครับ ชายที่จะทำให้พรเป็นจริงครับ Master Mirror หรือว่าโอดิมนั่นแหละ
a man any wish. His name, Master Mirror.
ตาม สัญญาเนี่ยโอเกียต้องสังเวยคนที่เขารักหนึ่งคน
Olgierd was to sacrifice
ซึ่งโอดิมเนี่ยรู้ว่าโอเกียเนี่ยรักใครบางคนบนโลกเนี้ย
He knew
มีแค่2คนนะ ครับก็คือไอริสและวลาดิเมียร์พี่ชายของเขา
Olgierd loved
โอเกียเนี่ยเลือกแล้วก็เซ็นสัญญาเลือด วันต่อมาเนี่ยคนที่โอเกียเลือกก็ตายก็ค่อนข้างชัดนะว่าใครทำหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานเขาก็ได้แต่งงานกับไอริสนะครับแล้วก็
Soon thereafter married fortune restored.
มีทรัพย์สินเงินทองกลับคืน
Why was Olgierd out to get rid of O'Dim?
มา เหมือนว่าโอเกียเนี่ยก็ได้อย่างที่ตนขอแล้วนะแล้วทำไมถึงอยากจะฉีกสัญญาอีกอะ
Wanted.
His heart turned
แต่มันไม่ใช่อะสิครับคือหัวใจโอเกียเนี่ยกลายเป็นเย็นชาไม่รู้สึกอะไร
ice. With
ความรู้สึกที่เคยมีให้ไอริสเนี่ยถึงกับยอมสังเวยพี่ชายตัวเองเนี่ยก็หายไปด้วย สูญเสียสิ่งที่รักไปหมดเลยโอเกียเนี่ยคงไม่ได้ต้องการแบบนั้นหรอกถูกไหม โอดิมเนี่ยมอบสิ่งที่คนขอพรไปนะแต่ว่าไม่ได้มอบ
All who sign a pact learn the difference.
สิ่งที่คนคนนั้นต้องการจริงๆ ทุกคนที่เซ็นสัญญาเนี่ยรู้ความต่างหมดแล้วก็ตายเพราะมันเช่นกัน
All? No way to get rid of him?
Kill him, you mean? Kill evil?
การจะฆ่าโอดิมหรือปีศาจตนนี้เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
No. Yet the annals tell of a man who dissolved
แต่ว่าเคยมีบันทึกหนึ่งนะครับเล่าเรื่องถึงชายที่ยกเลิกสัญญาได้ด้วยการชนะโอดิมใน Game ที่มันสร้างขึ้น
Dim wields
ใน Game เนี่ยเรามีโอกาสจะชนะโอดิมได้นะครับแต่
words,
ว่า
duels of wits.
ต้องจำไว้ด้วยว่าถ้าแพ้เนี่ยของเดิมพันหนึ่งเดียวก็คือวิญญาณนั่น
Challenge him such a duel.
แหละ
He'll agree, and can be beaten.
พอคุยกันเสร็จเนี่ยขื่อที่มันร้าวมานานเนี่ยหักนะครับอาจารย์แกตกใจถอยไปชนตู้หนังสือเกือบจะล้มเนี่ยแต่ว่าเราไปช่วยดันไว้ทันเนาะแล้วแกดันถอยไปไกลเกินจนสะดุดขวดแล้วออกนอกวงเวทพอดีฮะ ล้มหัวกระแทกคอหักตายเฉยเลย พอเรารู้เรื่องโอเกียกับโอดิมมากขึ้นเนี่ยได้เวลาไปจุดนัดพบสุดท้ายกันแล้วฮะ Temple of Livani ผมบอกเลยนะว่าตรงนี้มันเล่นกับความรู้สึกสุดๆนะครับ พอเริ่มมืดเนี่ยโอเกียก็จะโผล่มาละเจอกันสักทีนะครับก็ได้เวลามอบของชิ้นสุดท้ายให้เนาะกุหลาบสีม่วงที่ไอริสให้เรามาสิ่งสุดท้ายที่ตรึงเธอให้อยู่บนโลกนี้ครับโอเกียก็งงครับว่าที่เราพูดเนี่ยหมายถึงอะไรนะตัวเลือกตรงนี้ผมคิดว่าจริงๆเลือกอะไรก็คงไม่ต่างแต่ว่าจากที่ผมคุยกับไอริสผมรู้สึกว่าคืออาจจะทะเลาะกันมีเรื่องให้เกลียดกันก็ตามอะแต่ว่ามากแค่ไหนยังไงก็ตามเนี่ยไอริสก็ยังคงรักโอเกียรแล้วก็เป็นห่วงเขาอยู่ดีฉะนั้นไอ้กุหลาบดอกเนี้ยผมคงคิดว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ไอริสมีให้เขานั่นแหละโอเกียรเนี่ยดูช็อกไปเลยนะเหมือนเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วไม่น่าทิ้งไอริสมาแต่แรกเลยนะครับ
Then how it would end.
แล้วอยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นกับโอเกีย
What's happening? I feel as though the hot irons pierced my chest.
Sorry to have kept you waiting.
พร้อมกับโอดิมที่เดินลงมาจากฟ้าครับ เมื่อกี้คงเป็นหัวใจของโอเกียรนะมั้งที่กลับมาเป็น
So glad to see everyone's.
ปกติฮะ โอเกียรเนี่ยงงว่าโอดิมจะมาทำไมอีกซึ่ง
How do you feel, Honoria?
โอดิมก็ตอบไปอย่างชิวๆนะว่าก็
Little less trouble,
เพื่อเอาวิญญาณไง
lighter on the heart?
O'Dim, what do you want?
What do you mean, what? Your soul.
เฮ้ยแต่ลืมอะไรหรือเปล่าครับ สัญญาเนี่ยเขียนว่าจะเอา
The pact states you can take it only once you fulfill three wishes and...
วิญญาณไปได้ก็ต่อเมื่อ สำเร็จพร 3 ประการ และเราต้อง ยืนด้วยกันบนพระจันทร์ครับแต่ว่าพระจันทร์บ้าอะไรมันจะเป็นอยู่บนพื้นฟะ
And we stand together. Well, what do you know?
เดี๋ยว นี่นะว่าเป็นพระจันทร์ด้วยเหรอ โอเกียรติเวอร์ฮะ พระจันทร์มันอยู่บนนู้นไม่ได้อยู่นี่เว้ย
We had a pact. The moon is there. There! Not...
โอดิมไม่รอช้าครับ หยิบสัญญาขึ้นมา
I gave you what you wished for.
พูดว่าเสร็จสิ้นแล้ว
Here, on the moon, our contract you fulfill.
โอเกียรเนี่ยซวยจัดเลยครับ เอายังไงดีล่ะทีเนี้ย แล้วเราไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาด้วยเนี่ย
I never cheat.
ตรงนี้เนี่ยทางเลือกสำคัญที่จะตัดสินตอนจบเลยนะ เราจะช่วยโอเกียรหรือว่าจะปล่อยไปนะครับ ผมก็เลือกช่วยฮะ
Wait. But we can play.
ตามที่อาจารย์เช็คล็อกส์ บอกเนี่ยเราท้าโอดิมให้เล่นเกมกันดีกว่า
I lose, you take my hand, Olgierd.
ถ้าเราแพ้เนี่ยจะยอมให้โอดิมเอาวิญญาณทั้งของเรา แล้วก็โอเกียรไปได้เลย
What do you propose we play?
แต่ถ้าเราชนะเนี่ยต้องปล่อยทั้งเราและโอเกียร
Gwent?
Don't know.
ไป โอดิมเนี่ยคิดไปคิดมาแล้วสุดท้ายก็ตกลงยอมเล่นเกมกับเรานะ ครับ
You know I'm good at accomplishing the impossible. Seen me do it.
Very well. But we shall do this my way.
ตื่นขึ้นมาเนี่ยเหมือนจะเป็นตรงที่เราอยู่ตะกี้แหละ แต่ว่าอาจจะคนละมิติหรือเปล่า
What's happening?
You wish to play, so let us play. I shall tell you a riddle.
โอดิมเนี่ยจะ ทายปัญหาเรานะ แล้วก็แก้มันให้ได้
Solve it,
แล้วเรากับโอ
and both you and Olgierd will be free.
เกียจะเป็นอิสระนะครับ ส่วนปัญหาเนี่ยผมสรุปให้สั้นๆ
To all things and men I am
ว่าที่เขาพูดเนี่ยตอนแรกคำตอบที่ ผุดขึ้นมาน่าจะเป็นกระจกนะ
and yet by some shunned and disdained.
สำหรับหลายๆคน
Fondle me and ogle me till you're insane, but no blow can harm me, cause me pain.
แต่ถ้าคิดดีๆอีกทีนะ ครับ จะรู้ว่าไม่น่าใช่กระจก ทั้งในตัวคำใบ้เองแล้วก็นึกถึงคำพูดที่หมา
Children delight in me,
ดำเคยบอกกับเราอะว่าต้องหากระจกที่ไม่มีวันแตกใช่ไหม
elders take fair maids rejoice and spin.
ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมันคือภาพสะท้อนมากกว่า มันไม่ใช่กระจกนะครับ
I sleep. Smile, and I shall grin.
What was that supposed to be?
You tell me, what am I?
ในที่แห่งนี้เนี่ยจะมีดาบเงินไวเปอร์อยู่นะ วิ่งอ้อมไปที่สะพานอีกฝั่งนะครับจะมีให้หยิบอยู่
Is it about swords that
แล้ว มันจะมีอีกที่หนึ่งเนี่ย เป็นถ้ำที่มีพวกเงินกับแก้วแหวนเงินทองเต็มเลย เผื่อใครจะไปเอาเนี่ยก็วิ่งไปได้นะครับ เวลาเนี่ยมีจำกัดแต่ว่าถ้าเราจำทางได้มันไม่ค่อยยากนะ แล้วก็ถ้าเจอศัตรูระหว่างทางเนี่ยก็พยายามไม่ต้องตีนะ วิ่งผ่านไปเลย
Time is running out.
จุดหมายของเราเนี่ยต้องวิ่งไปสุดทางที่มีคฤหาสน์อยู่นะครับ เข้าไปข้างในแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ สุดทางเนี่ยจะมีกระจกบานหนึ่งอยู่ครับ แน่นอนว่าถ้าคิดว่าคำตอบคือกระจกอะเราก็จะพยายามวิ่งไปหามันอยู่แล้วล่ะ แต่วิ่งไปเนี่ยไม่ทันถึงนะครับ พื้นพังอะที่ที่เราร่วงลงมาเนี่ยมันมีกระจกอยู่อีกหลายบานมากๆ
Did you?
เราก็ลองวิ่งไปดูก็ได้นะครับ แต่ว่ากระจกทุกบานเนี่ยมันจะแตกทุกบานเลยนะครับ ที่เราวิ่งไป ใจเย็นๆนะครับ เราใช้ Witcher Sense ก่อน สำรวจดูสักนิดนึงจะเห็นว่ามีหินบล็อกรางน้ำอยู่นะ เราสามารถใช้อาร์ตเนี่ยพังรอยร้าวบนกำแพงได้นะครับ แล้วน้ำก็จะไหลออกมา ซึ่งไอ้ภาพสะท้อนเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นภาพจากกระจกก็ได้ครับ ในเมื่อกระจกมันแตกทุกบานที่เราเดินเข้าไป เราก็ใช้น้ำสะท้อนภาพเราแทนดีกว่า แล้วก็ใช่จริงๆนะครับ โอดิมเนี่ยซ่อนอยู่ในภาพสะท้อนของเรา โอดิมจะพูดอะไรก็ไม่รู้นะ เราฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ จนเราไล่ให้ไปเนี่ยโอดิมก็จะสลายหายไป
Be gone. You've lost.
แล้วเราก็จะฟื้นกลับมานะครับที่เดิมที่เราคุยกันล่าสุด โอเกียรเนี่ยยังนั่งรออยู่แต่ว่าโอดิมเนี่ยหายไปแล้ว
So all is
เขาขอโทษเรานะครับที่พร3ข้อที่เขาขอเนี่ยมันมีแต่เรื่องดูเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาอยากพยายามจะปกป้องตัวเองทั้งนั้นแหละทำให้เราเนี่ยต้องไปเสี่ยงอันตราย
Well,
ในที่สุดเนี่ยโอเกียรก็เป็นอิสระแล้วไม่ต้องกังวลใจเรื่องโอดิมแล้วนะครับ
I thank you.
แม้ว่าโอเกียรเนี่ยจะโดนพรากสิ่งที่รักไปหมดทุกอย่างแล้วก็ตาม
All I held dear.
อย่างน้อยโอเกียรก็ได้หัวใจของตนคืนมา
Your heart back.
แล้วก็ได้รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เสียไปเนี่ยมันมีค่ามากขนาดไหนกับตัวเขาเอง
Now at last I sense how much I've lost.
You've handled tougher situations.
ชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนพังไปแล้วก็จริงนะ ครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยเรื่องยากกว่านี้เคยผ่านมาแล้วฮะ
Got a company of faithful comrades waiting.
อย่างน้อยยังมี บ้านยังมีทรัพย์สิน ยังมีเพื่อนพ้องนะ
Got a home, your fortune.
แต่โอเกียรเนี่ยปฏิเสธเลยว่าเขาคงกลับ
No,
ไปใช้ชีวิตแบบ
I cannot live as I did before.
เดิมไม่ได้แล้วครับซัมเมอร์เลเทเมาเนี่ย
So what'll you do?
แค่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อ แล้วก่อนจะจากกันเนี่ยโอเกียรก็ไม่ปล่อยให้เรากลับมือเปล่าครับ ตามสูตรฮะเอาดาบที่เขาพกติดตัวอยู่เสมอเนี่ยมามอบให้กับเรา ซึ่งดาบเล่มนี้เนี่ยเป็นดาบที่ สืบทอดกันมารุ่น
This saber's been in my family for generations.
ต่อรุ่นในตระกูลนะ เมื่อรับมาแล้วเนี่ยโอเกียรติก็จากไปครับ แล้ว The Witcher 3 Heart of Stone ก็จบแต่เพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปลุย DLC Blood and Wine กันต่อเลยนะฮะ รับรองว่าเดือดแน่นอน สำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ